ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีกันย์ สำหรับชาวราศีกันย์คุณดูคลิปนี้ และชาวราศีมีน ชาวราศีมิถุน ชาวราศีธนู คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับทุกราศี เช่น คุณเป็นคนราศีเมษ คุณเป็นคนราศีสิงห์ คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณมีดวงดาว เช่นดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่อยู่ในราศีกันย์ คุณดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ ทีนี้วันที่ผมเห็นสมการก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสาม มีนาคม สองห้าหกห้า คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ สอง วันถึง สาม วัน เกิดหลังได้ สอง วันถึง สาม วัน อิทธิพลทั้งหมดก็คือ เจ็ด วัน คราวนี้เนี่ย สมการนี้ก็คือ ดาวพุธศูนย์รังสีกับดาวอาทิตย์โพไซดอน เท่ากับจุดเจ้าตาโหนดความสัมพันธ์ ความหมายจะแปลว่า ติดต่อกับบุคคลผู้มีปัญญา การใช้ความคิดอย่างมีปัญญา ความคิดแนวความคิด ความรู้แจ้งด้านปัญญา อุดมคติ อันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมันที่แปลเป็นภาษาไทย เดี๋ยวเราจะมาอธิบายลงรายละเอียดกันนะครับ เอ่อ ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าคุณมีจุดเจ้าตานะครับ หรือดวงดาวอยู่ในราศีกันนะครับ ที่เก้าองศาที่เก้าองศาราศีกัน สิบหกลิปดา เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดหลั่นกันไปนะครับ ทีนี้เราจะมาอธิบายเรื่องงานช่วงดีโอกาสดีๆนะครับ ที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จุดที่มันศูนย์รังสีคือดาวสองตัวรวมกันก็คือดาวพุธ กับดาวอาทิตย์โพไซดอน center ตรงกลางเรียกว่าศูนย์รังสี หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าจุด midpoint จุดกึ่งกลางนะครับ คราวนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยได้รับอิทธิพลของ ราศีกรกฎก็คือจุดเจ้าตาจันทร์ อันนี้ก็จะตีความหมายว่า ช่วงนั้นคุณมีโอกาสที่คุณจะได้ของที่คุณถูกใจ เอ่อ เช่น สมมุติว่าคุณทำงาน ขายของหรือทำธุรกิจของคุณอาจจะมีลูกค้ามาติดต่อกับเรา ทำให้เราอาจจะได้ลูกค้ารายใหม่หรือได้เงินได้ผลประโยชน์ ที่เราสามารถที่จะแบบ ต่อยอดในเรื่องของ ความสำเร็จของเราได้ หรือบางคนแบบทำงานอยู่ในองค์กร ช่วงนั้นคุณอาจจะทำงานถูกใจลูกค้าทำงาน ถูกใจกับหน่วยงานของคุณหรือว่าผลงานของคุณเนี่ย แสดงออกไปแล้วเนี่ยเป็นที่ยอมรับของ คนที่เขา เอ่อเห็นผลงานคุณหรือว่า ต้องการที่จะ เอ่อได้รับความช่วยเหลือจากเรา อันนี้ก็สามารถตีความในลักษณะแบบนี้ได้ ทีนี้เราจะมาลงรายละเอียดตรงนี้ต่อดาวพุธ ดาวพุธก็คือเรื่องของการติดต่อเรื่องของเอกสารสัญญา อันนี้ดาวพุธเขาอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดองศาราศีมิถุนห้าสิบเจ็ดลิบดา อยู่พิกัดของราศีมีนก็คือดาวเนปจูน อันนี้ก็จะเป็นจุดที่จะ ตีความหมายว่า ช่วงนั้นคุณอาจจะมีเรื่องของ การติดต่อกับชาวต่างชาติหรือการติดต่อในเรื่องโลกออนไลน์อินเทอร์เน็ต เช่นอาจจะมีลูกค้ามาหาคุณหรือมีการสื่อสารผ่านทางโลกออนไลน์ ก็จะทำให้เราได้รับ เรียกว่าสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิด เช่น งานนี้ อาจจะมีคนมาคุยกับคุณแล้วแต่ว่าอาจจะเงียบหายไปสักพักหนึ่งถึงช่วงนั้นเนี่ย เขาเขาอาจจะมากลับมาหาคุณหรือมีการตอบรับบางอย่างในลักษณะที่เราคิดว่า เราอาจจะไม่ได้เงินก้อนนั้นอาจจะไม่ได้งาน ชิ้นนั้นหรือเราอาจจะไม่ได้รับโอกาสที่ดี แต่ถึงช่วงนั้นก็มีโอกาสสิ่งดีก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับเราได้ อันนี้ก็จะเป็นการตีความในลักษณะของ เอ่อเรื่องของการติดต่อหรือคุณอาจจะมีเรื่องของการที่คุณต้องมีการเดินทางก็ได้เพราะดาวพุธเนี่ยก็คือเรื่องของการเดินทาง แต่ว่า จะเป็นในลักษณะของการติดต่อที่ เอ่อ เป็นในลักษณะอาจจะเป็นเรื่องของต่างประเทศก็ได้นะเพราะเนปจูนแปลว่าต่างประเทศได้ หรืออาจจะแบบ เรื่องที่คุณคิดว่าคุณคุณไม่น่าได้แต่ก็มีโอกาสที่คุณจะได้หรือว่า เรื่องที่มันแบบเนิ่นนานไปแล้วอะ เอ่อทำให้อาจจะมีการทบทวนทำให้เราได้โอกาสหรือผลประโยชน์ จากในเรื่องของงานหรือเรื่องของการติดต่อบางอย่าง ที่ที่เรารู้สึกว่า เออนะมันมันก็ได้อะไรมาแบบง่ายๆหรือแบบไม่น่าเชื่อแบบนี้ สำหรับใครที่ฟังครั้งแรกผมบอกเลยคุณอาจจะฟังไม่รู้เรื่องงงๆก็ไม่ต้องตกใจฟังหลายๆรอบ เพราะผมอ่านจากวงโคจรจริงนะครับ สำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียนดวง Uranian ช่วงนี้ผมเปิดสอนแล้ว ค่าเรียนข้อหนึ่ง สองหมื่นแปดพัน บาทรวมโปรแกรมด้วยนะครับ ผมจะไปสอนคุณส่วนตัวสอนเอ่อออนไลน์ที่บ้านคุณหน้าจอคอมคุณที่บ้าน แล้วก็จะให้คุณทำเวิร์กช็อปก็คือให้คุณทำเลย คือสอนแล้วก็ให้ให้คุณทำคือคลิกตรงนี้ทำนี้ แล้วเวลาสอนเสร็จเนี่ยผมก็จะส่งคลิปวิดีโอการสอนระหว่างคุณกับผมเนี่ยไปให้คุณ เวลาคุณแบบ ไม่รู้เรื่องคุณก็เปิดคลิปนี้แล้วคุณก็จะทำเป็น แล้วผมสอนเนี่ยคอร์สหนึ่งสิบวันสิบชั่วโมง ผมรับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเมื่อคุณเรียนจบแล้วคุณดูดวงของคุณเองเป็นแน่นอน ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์ ดูดวงประกบกับคนที่มาชอบคุณ เขาจะมาหลอกคุณไหม ความสัมพันธ์จะไปได้ไหมหรือว่าบางคนทำธุรกิจไอ้คนที่มาทำธุรกิจกับคุณมันจะหลอกคุณไหม มันจะโกงเราไหม เราก็สามารถที่จะดูได้ ผมสอนตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงขั้นสูงแล้วก็บอกเลยว่า ผมบอกข้อมูลหมดไม่มีสอนเลี้ยงไข้ ให้หมดเพราะผมคิดว่าการให้หมดเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นบาปไม่เป็นเวรกรรมต่อกัน คือคนที่มาเรียนดวง Uranian เนี่ย ผมเชื่อว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาอยากดูดวงเพื่อ อยากเรียนเพื่อดูดวงเขาเองเป็นนะผมก็จะสอนหมด ไม่มีเลี้ยงไข้แน่นอนเพราะว่า บางคนเนี่ยไปเรียนบางที่เนี่ยค่าเรียน สองสาม หมื่นอย่างเงี้ย ไอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แรกเนี่ยเขาจะสอนแบบปรัชญาดาวอ่ะเช่น ดาวศุกร์เดินยังไงฤดูแบ่งกี่ฤดูโคจรคือไอ้พวกเนี้ยไอ้ ไอ้ระบบ การความหมายของดาวอะไรพวกนี้มันหาในอินเทอร์เน็ตได้ แล้วพอมันผ่านข้อมูล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วใช่ไหมเขาจะสอนอย่างเงี้ยเขาจะแบบ เขาก็จะบอกว่าเออมันเป็นพื้นฐานปรัชญาดาวคุณต้องรู้นะ แล้วอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยเขาจะสอนดวง Uranian ซึ่งพอสอนสักพักมันก็ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จบคอร์สคราวนี้ไอ้คนที่เรียนเนี่ยมันก็จะเรียนแล้วมันจะงงๆเรียนไม่รู้เรื่อง เมื่อเรียนไม่รู้เรื่องเนี่ย เขาก็จะบอกอ๋อโอเคอยากจะเรียนคอร์สสองซ้ำได้ลดค่าเรียนครึ่งนึงนะ จากสามหมื่นจ่ายหมื่นหนึ่งหมื่นห้าอย่างเงี้ยบางคนก็อยากจะเรียนต่ออย่างเงี้ยเพื่อเขาอยากจะเรียนดูดวง Uranian เป็นเขาก็ต้องมาเรียนคอร์สสองกับคนใหม่ที่มาเรียน ครั้งแรกมันก็จะเรียนปนกันใช่ไหม คราวนี้ไอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในคอร์สสองที่เขาไปเรียนเนี่ยเขาก็ไอ้คนสอนก็จะสอนปรัชญาดาวมันก็น่าเบื่อเหมือนเดิม ใช่ไหมก็เหมือนสอนเลี้ยงไข้ พอเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังมาสอนดวง Uranian เนี่ย พอสอนแป๊บเดียวคนที่เรียนคอร์สสองต่อก็จะแบบรู้ไม่เยอะแล้วก็จะหมดคอร์สอีก แล้วก็ต้องจำเป็นเหมือนโดนดึงบังคับอะนิดๆน่ะ ถ้าคุณอยากจะเรียนรู้คุณก็มาลงคอร์สสามก็อีกหมื่นหนึ่งหมื่นห้าจากค่าเรียนเต็มสามหมื่นแบบนี้มันคือการสอนเลี้ยงไข้ไงแต่คนสอนเขามักจะอ้างว่าอ๋อมันเป็นพื้นฐานนะคุณต้องมีพื้นฐานให้แน่น นะมันมันต้องเรียนแล้วตกผลึกไม่ต้องรีบร้อน คือ คือจริงๆเนี่ยบางคนเขาไม่มีเวลาว่างมาเรียนแบบสามปีห้าปีแบบชิลๆแบบเนี้ยบางคนก็ต้องไปทำงานทำทำมาหากินของเขาอยู่ คือมันจะมีประเภทนี้อยู่ในสังคม คือบางคนอาจจะไม่รู้อันนี้ผมเอาข้อมูลจริงมาบอก ก็สามารถตีความหมายแบบนี้ได้ ตอนนี้เนี่ยดาวที่โพไซดอนก็คือ เอ่อแปลว่า อ่านให้คุณฟังนะดาวที่โพไซดอนนี่แปลว่าวิญญาณ แนวความคิด ความหมายทั่วไปผู้มีความสว่างไสว การตรัสรู้ เอ่อปัญญานิพพานการรู้แจ้ง แสงสว่างแห่งธรรมะ เสริมความรู้เรื่องปัจจัยต่างๆแสงธรรมแสงทอง อันนี้ผมอ่านทุกประโยคนะฮะอันนี้อ่านจากตำราเยอรมันนะครับ อันนี้เนี่ย เอ่อ ดาวที่โพไซดอนเนี่ยเขาอยู่เรือนตาที่หก ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการตีความว่ากิจกรรมที่คุณจะทำเนี่ย จะเป็นกิจกรรมที่คุณจะต้องใช้ ความสามารถของคุณแสดงออกมาแล้วแบบเป็นที่ยอมรับหรือ เป็นลักษณะถึงการแก้ปัญหา การแก้ปัญหาที่ ที่คุณประสบความสำเร็จเพราะว่าดาวที่โพไซดอนเนี้ยอยู่ที่ยี่สิบองศาราศีพฤศจิกสามสิบห้าลิบดา ก็อยู่ข้างองศาของราศีธนูก็คือดาวพฤหัสก็คือเรื่องของต่างประเทศ เรื่องของความสำเร็จการขยายตัวที่เติบโตขึ้น หรือคุณอาจจะมีเรื่องของการติดต่อกับชาวต่างชาติหรือคนที่อยู่ไกลๆ อาจจะไม่เป็นต้องชาวต่างชาติก็ได้อาจจะเป็นแบบ คนที่อยู่ไกลๆหรือว่าขอบเขตงานที่มีการขยายตัวมากขึ้น คล้ายๆกับเช่นคุณอาจจะขายของได้มากขึ้น โดยที่คุณอาจจะมีไอเดียความคิดหรือว่าการแก้ปัญหาบางอย่างก็เลยทำให้คุณสามารถที่จะหาหาช่องทางประสบความสำเร็จในลักษณะที่เติบโตมากขึ้นกว่าเก่า สามารถแปลความหมายแบบนี้ได้ แล้วก็ จุดเจ้าตาโหนดโหนดนี่ก็คือความสัมพันธ์กันนี้โหนดเนี่ยเขาอยู่ที่สิบเก้าองศาราศีกุมยี่สิบห้าลิบดา ก็อยู่ค่าองศาของ อิทธิพลของราศีพฤศจิกก็คือดาวอังคาร ก็คือกิจกรรมที่คุณจะต้องทำทำแล้วว่าไง ทำแล้วมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จ เพราะว่า โหนดเนี่ยเขาอยู่เรือนชะตาที่เก้า เรือนตาที่เก้าก็คือเรื่องต่างประเทศ เรื่องที่เราแบบเหมือนแบบ เอ่อ มีความรู้สึกว่ามันขยายเติบโตมากขึ้น และก็ดาววงนอกที่โคจรจริงก็มีจุดเจ้าตาจันทร์อยู่ ก็คือเหมือนแบบ ทำบางสิ่งบางอย่างถูกใจกับลูกค้าเราหรือถูกใจกับคนที่เขาเห็นผลงานของเรา ในลักษณะของกิจกรรมที่เกิดขึ้นใหม่ เพราะว่า จุดเจ้าตาจันทร์อยู่ สององศาราศีมีนยี่สิบห้าลิบดาอยู่ข้างองศาของราศีเมษ ก็คือการเกิดกิจกรรมที่เราทำแล้วเนี่ย สามารถที่จะประสบความสำเร็จที่โดดเด่น ในลักษณะที่ ที่เป็น เป็นเรื่องที่จะมีมีอิทธิพลกับ กับตัวของเราอ่ะ เอ่อ ถ้า ถ้าลงรายละเอียดว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องแบบไหน เราก็มาดูเนี่ย ดาวที่อยู่อีกสามดวงตรงนี้นะ ที่อยู่เรือนตาที่เก้าที่มีจุดเจ้าตาโหนดอยู่ก็มีดาวอังคาร ก็คือกิจกรรมที่คุณอาจจะต้องลงมือทำหรือว่าทำแล้วแบบมีข้อจำกัดเพราะว่ามันจะมีดาวเสาร์อยู่ ซึ่งดาวเสาร์เนี่ยก็จะเป็นดาวประจำราศีของราศีมกรก็คือราศีแคปริคอน ก็คือแพะภูเขากลุ่มดาวแพะทะเลไม่ใช่ราศีมังกร ราศีมังกรคือการให้ข้อมูลทางเทศสู่ระบบคอมพิวเตอร์ คราวนี้ปรัชญาแพะภูเขาก็คือปีนหน้าผาปีนเหวได้ใช่ไหม มีสัตว์ไหนทำได้ก็เป็นการอธิบายปรัชญาว่า เอ่อเงินที่คุณจะได้เนี่ยเป็นเงินที่อาจจะเป็นเงินเก่าหรือว่าความสำเร็จเก่าที่เอ่อ คนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเขาสอนมานานประสบการณ์สิบปียี่สิบปีสามสิบปีนู่น เพื่ออะไรเพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์ยี่สิบสามสิบปีเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้คนคนที่เรียนเนี่ยเป็นแล้วก็เก่งเลยแต่คนที่สอนเนี่ยเขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อคุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมดเมื่อเขาเขาให้ข้อมูลเราไม่หมดเราจะไปเก่งได้ไงไง ซึ่ง สิ่งที่ผมสอนเนี่ยสิบวันเนี่ย ข้อมูลที่ผมอ่ามุดเอ่อผมเรียนรู้มาสิบปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายในเอ่อสิบปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายในสิบวันเนี่ยสิบชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลยไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์สสองซ้ำโดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มีผมให้หมดอันนี้ผมก็เลย มาบอกว่า เอ่อสอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผลร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอนเอาอย่างนี้ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน เออถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ยรับรองผลร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะคอร์สหนึ่งที่เรียนกับเอ่อคนสอนเนี่ยหนูอ่ะ ดูดวง Uranian เองเป็นแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะ ว่าเขาอะ รับรองผลร้อยเปอร์เซ็นต์เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเออมันต้องไปฝึกเอ๊ะมันก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข้ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไปเหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันเนี้ยอันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย เอ่อวันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องยังไม่เหมือนกัน คุณก็แอดไลน์มาผมจะหาชุดเจ้าตาฟรีมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลัง แล้วก็ ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก สามสิบ วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณา อันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ นะ เราอาจจะแบบทำมานานแล้ว ถึงช่วงนั้นอาจจะทำแล้วประสบความสำเร็จ หรือเอ่อคุณอาจจะได้รับการคัดเลือกบางอย่าง ในลักษณะของ เอ่อคุณอาจจะมีความสามารถพิเศษ หรือเช่นอาจจะมีสินค้าบางอย่างที่คู่แข่งอาจจะไม่มีเหมือนคุณ แต่คุณมีหรือว่าคุณอาจจะมีความสามารถที่โดดเด่นที่แตกต่างจากคนอื่น แล้วเมื่อคุณทำผลงานออกมาเนี่ย มันก็จะเป็นผลงานที่เอ่อภูมิใจเราเหมือนเราภูมิใจหรือแบบ ลูกค้าแบบ ลูกค้าถูกใจผลงานของเราอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งก็สามารถที่จะตีความหมายในลักษณะแบบนี้ได้ มันก็จะเป็นในจุดที่แบบ คือคนอื่นอาจจะทำไม่ได้ดีเท่ากับตัวคุณอย่างเงี้ย แต่คุณอาจจะแบบ หยุดคิดแล้วก็เหมือนแบบ ดู รายละเอียด เออ แล้วคุณอาจจะเป็นคนที่เก็บรายละเอียดได้ได้ได้เก่ง หรือแบบมี ทักษะ ในการที่เราแบบ พินิจพิเคราะห์ที่ที่มีความโดดเด่นมากกว่าคู่แข่งมากกว่าคนอื่น คุณก็จะได้ ผลประโยชน์หรือว่าได้เงินหรือว่า กิจกรรมบางอย่างที่คุณทำแล้วคุณสามารถประสบความสำเร็จ กิจกรรมที่ทำก็คือดาวอังคาร ทำที่เรื่องยากๆคือดาวเสาร์ แล้วก็ดาวศุกร์ก็คือเรื่องของความรักความรักความสุขใจเรื่องของเงินใช่ไหม ก็คือเงินที่แบบได้มาแบบ ยากๆหรือว่า ผลงานที่เอ่อทำแล้วแบบ มันไม่มีใครทำได้แต่คุณทำได้ในช่วงนั้นอย่างเงี้ย แล้วก็ถูกใจก็มีจุดเจ้าตาจัน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเกิดใหม่ ซึ่งเอ่อจุดเจ้าตาจันเขาได้รับอิทธิพลของราศีเมษคือ การเกิดอาจจะเป็นคุณอาจจะสร้างผลงานบางอย่างที่โดดเด่นขึ้นมาได้ หรืออาจจะแบบมีเรื่องของลูกค้ารายใหม่ หรือเรื่องของการติดต่อบางอย่างที่ ที่คุณอาจจะไม่ได้คาดคิด แต่ก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อความพึงพอใจ เช่น ลูกค้าพอพึงพอใจเราอย่างเงี้ย ผลงานเราทำออกไปแบบองค์กร เอ่อเจ้านายเราแบบเอ่อชอบอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะแบบโหผลงานชิ้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยเขาเห็นแล้วแบบ ไม่น่าเชื่อ หรือว่าตัวคุณเองก็อาจจะแบบเออเราทำงานแบบ ที่มันเป็นลักษณะของ เอ่อนวัตกรรมใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยได้ อันนี้ก็สามารถตีความหมาย ในลักษณะ เอ่อแบบนี้ได้ อันนี้ก็จะเป็นด้านบวก ด้านบวกที่ดี เอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของ งานเรื่องของเงินนะครับ